เอ้า คลิปนี้แจกปืน Kramola ไว้เฮ้ย มาลงไอดีกัน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแจกปืนใหม่ปืนกลนำวิถีปืน Kramola 5 รางวัล เย้ ว้าวครับผมปืน Kramola ครับผมเป็นปืนที่เพิ่งจะมาในอัปเดต 7.8 นี่เลย สดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อนกันไปครับผม Kramola นะผมมันเป็นปืนกลนำวิถีนะ ที่จะสามารถ หักเลี้ยวไปกระทบเป้าหมายได้ครับผมโดยที่ระยะที่กระสุนมันจะนำวิถีเนี่ยมันต้องเกิน 150 เมตรเท่านั้น โอเค ในคลิปก่อนผมก็ได้อธิบายไปครบแล้วนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันทำงานยังไงครับผมแต่วันนี้ผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับ ปืน Kramola ผมตอนนี้อยู่ MK2 เวล 3 นะ damage จะอยู่ที่ 640ครับผมระยะที่ 500 แล้วก็ reload 13 วินาทีครับผมนะเป็นปืนขนาดเล็กนะ โอเคครับผม นี่เลย Kramola อ่ะ กติกาก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมนะครับผมขั้นแรก ก็คือกด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลย เรียบร้อยแล้วครับผม 2 กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ เรียบร้อยแล้ว 3 นะครับผมสำคัญมากๆเลยนะ ฟังดีๆ ต้องมีแฮชแท็กนะครับผม WRwinKramola เว้นวรรคตามด้วย ID และ platform นะครับผม ประมาณนี้ ในช่องคอมเมนต์นะ hashtag W พิมพ์นะครับผมพิมพ์ hashtag WRwinKramola เว้นวรรคนะครับผม แล้วก็ตามด้วย ID และ platform ผมก็จะขึ้น ตัวอย่างต่างๆ เอาไว้ใน description คำอธิบายด้านล่างนะครับผม แล้วก็ ในคอมเมนต์ปักหมุดด้วยเพื่อนๆจะได้เข้าไปดูกันนะผม จะได้ไม่พิมพ์ผิดกัน นะครับผม ก็ จะแจก 5 รางวัลนะผมสุ่มจับ อีกประมาณวันพฤหัสได้นะ ประมาณวันพุธพฤหัสผมก็จะประกาศรางวัล นะผม ส่วน platform นะครับผมก็จะบอกเพื่อนๆทุกครั้งเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมเล่นในมือถือแต่ว่าไม่ได้ใช้ iPhone เพื่อนๆก็คือ Android ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple และใช้ iPad iPhone อะไรพวกนี้ก็คือ iOS ส่วนในคอมครับผมก็จะมี Steam กับ My Game ประมาณนี้ครับผม มาลงชื่อร่วมรุ้นกันได้นะครับ ไงๆก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้กะโมล่ะ